สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Relax in Heart Podcast นะครับผม นะครับ ห้า วิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ให้เรานั้นเครียดจนเกินไปนะครับ เนื้อหานี้นะครับผมมาจาก เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เป็นคนตอบคำถามข้อนี้นะครับผม มันมีชื่อว่า Talk to Cloud นะครับ C L A U D E นะครับ มันเป็น เอ ไอ ที่จะตอบคำถามอะไรก็ตามที่คุณอยากจะถามมัน อย่างเช่นคุณมีปัญหาเรื่องความรักแล้วถามมันว่า อกหักอะไรเงี้ย มันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอกหักมาให้ในฉบับของ เอ ไอ นะครับ ใครมีโอกาสก็ลองไป search ใน Google แล้วก็ลองหาข้อมูลดูว่า เออ ว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยมันตอบมาค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมบทนำเขาบอกว่านะครับผมแม้แต่ เอ ไอ ยังรับรู้ได้เลยว่าโลกของเราเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ในขณะที่สมองของคนเรานั้นไม่ได้มีการวิวัฒนาการต่างไปจากเดิมมากสักเท่าไหร่ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เราเครียดกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับตัวพวกเราทุกคนนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถหลีกหนีการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ คุณก็ต้องหัดเรียนรู้ครับที่จะเปลี่ยนแปลงและรับมือเพื่อให้อยู่รอดบนโลกใบนี้นะครับผม มาดู ห้า วิธีกันนะครับว่า เราจะรับมือยังไงนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับผม กำหนดมุมมองต่อตัวเราเองว่าเรานั้นเป็นยังไง เรามีความชัดเจนต่อมุมมองที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเท่าไหร่ครับ อย่างเช่น เรื่องง่ายๆเลยก็คือ ทุกวันนี้เขาแทบจะไม่ใช้เงินสดกันแล้วนะครับแทบจะใช้เงินโอน ถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้ดิต้องเป็นเงินสดเท่านั้นไม่เอาไม่รับโอนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูด้วยว่าทำไมเพราะอะไรคุณถึงจะเอาเงินสดมันมีเหตุผลอะไร และถ้าเราเปลี่ยนลูกค้าเราจะเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างในเรื่องเรื่องนึงนะครับ หากคุณตอบคำถามข้อนี้ได้ว่าคุณควรจะเปลี่ยนแปลงไหมกับเรื่องนี้ คุณจะสามารถมองความเปลี่ยนแปลงอย่างตรงไปตรงมาได้มากขึ้นนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ทุกวันนี้ผมได้มองอะไรหลายอย่าง ผมรู้สึกว่าการทำงานที่เดียวเนี่ยเริ่มอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆครับ คนส่วนใหญ่นะครับ ต้องเริ่มหางานที่สองทำเพิ่ม เพื่อเพิ่มความสามารถศักยภาพตัวเอง หรือเพิ่มรายได้ที่มากขึ้น เพราะค่าใช้จ่ายทุกวันนี้เบียดสูงกว่างานที่เดียวจะรับมือไหว นะครับ หลายคนต้องหันมาทำอะไรกันมากขึ้น นะครับผม หรือบางคนก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายหนักมาก นะครับ ประมาณนี้ในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูเรามาดูข้อที่สองกันนะครับผม การยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับ นี่คือหนึ่งในทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม นะ คือ มันจะทำให้เราไม่ทุกข์จนเกินไป หากว่าคุณเข้าใจมัน ขอให้คุณรู้ไว้นะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนบนโลกนะครับผม คุณไม่ใช่คนเดียวนะครับ ที่กำลังเจอเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ และคุณก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ คุณสามารถคุยกับใครสักคนได้นะครับผมเพื่อ เปิดใจมีคนที่เจอเรื่องราวคล้ายๆคุณอยู่เหมือนกันนะครับ แต่การยอมรับมันเนี่ยคือหนึ่งในทางออกที่ดีที่สุดเสมอ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันนะครับผม ข้อที่สามเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องเนี่ย คุณอาจจะต้องผ่านมันด้วยตัวคุณเองนะครับผมการเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องมันไม่สามารถมีใครช่วยคุณได้ดังนั้นทางเดียวก็คือคุณก็ต้องลองทำ ลองปรับเปลี่ยนลองเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขตัวเองอยู่ตลอดเวลาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะบางเรื่องเนี่ย คุณก็ต้องสู้กับมันจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับผมเวลาที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าลำบากจนไม่ไหวแล้วกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งครับเลิกเลิกทะนงตัวเองแล้วก็เปิดใจถามกับคนอื่นบ้างเผื่อเขาจะมีไอเดียอะไรดีๆที่เขาช่วยให้เราผ่านเรื่องราวเรื่องนั้นได้ง่ายขึ้นเพราะเขาอาจเคยมีประสบการณ์อยู่ในจุดเดียวกับเรามาก่อนนะครับ การทำแบบนี้อาจจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาพยายามด้วยตัวเองจนเกินไปจนเครียดอะไรอย่างเงี้ยการที่มีคนอื่นมา guideline ให้เราให้เราผ่านมันไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้า ข้อที่ห้านี่ก็เป็นเรื่องที่ make sense มากเลยนะครับง่ายๆเลยพยายามอย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงครับเพราะมันจะอยู่กับคุณตลอดไป นะครับผมนี่คือเรื่องจริงครับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบจะอยู่กับคุณเสมอ นะครับมันจะมาในทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะความรักเรื่องการงานการเงินเศรษฐกิจวิกฤต ทุกอย่างมันจะมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเสมอและมันเกิดขึ้นกับทุกคนบนโลก นะครับไม่มีใครสามารถห้ามวัฏจักรนี้ได้มันคือธรรมชาติครับผม จงเรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันเป็นไปพยายามฝึกตัวเองฝึกสมาธิอยู่กับปัจจุบันพร้อมรับมือกับเรื่องนี้อยู่ตลอด ดังนั้นนะครับระยะเวลามีผลกับการเตรียมตัวให้พร้อมอย่างมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆถ้าจะให้ดีนะครับผมอยากให้คุณลองฝึกสมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอย่างนี้เสมอครับเพราะฉะนั้น สู้ๆนะครับผมก็วันนี้ก็ห้าหัวข้อครับที่ ห้าวิธีรับมือการเปลี่ยนแปลงไม่ให้เราเครียดจนเกินไปก็หวังว่าสักข้อหนึ่งมันจะช่วย ให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะครับผมหากว่าใครกำลังเจอเรื่องราวที่กำลังเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอยู่ขอให้หนึ่งในห้าข้อนี้หรือว่าหลายข้อก็ได้ครับมันช่วยเหลือคุณได้ โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม